ซ้อมพรีเวดดิ้ง โต๋-ไบร์ท ควงถ่ายแบบสุดหวานต้อนรับวาเลนไทน์ สวมแหวนสู่ขอกันอย่างเป็นทางการแล้ว สำหรับคู่รักมาราธอน โต๋ ศักดิ์สิทธิ์ กับผู้ประกาศข่าวสาวคนสวย ไบร์ท พิชญทัฬห์ ท่ามกลางเสียงแซ่ซ้อร่วมยินดีทั่วบ้านทั่วเมือง ส่วนข่าวดีจูงมือวิวาห์เมื่อไหร่นั้นต้องรอติดตามกันต่อไป แต่ล่าสุดเป็นการต้อนรับเดือนแห่งความรัก โต๋-ไบร์ท ก็ได้มีโอกาสถ่ายแบบคู่ ขึ้นปกนิตยสารครั้งแรกของนิตยสารแพรว งานนี้ทำเอาผู้ประกาศข่าวสาวคนสวยของเราถึงกับบ่นเลยว่า บอกว่าอ่านข่าวง่ายกว่าเยอะเลยค่ะ ยิ่งถ่ายคู่ด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า ฝากด้วยนะคะ ครั้งแรกที่ขึ้นปกด้วยกันค่ะ ด้านหนุ่มโต๋ก็มือใหม่เช่นเดียวกัน พร้อมฝากผลงานของทั้งคู่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีกด้วย ครั้งแรกของการถ่ายแบบคู่ขึ้นปกนิตยสารครับ ขอฝากนายแบบนางแบบมือใหม่ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าภาพเซตนี้หวานฉ่ำสุดๆ ออร่าบ่าวสาวพุ่งมาแต่ไกล ทำเอาถูกแซวกันรัวๆ นี่คือซ้อมพรีเวดดิ้งหรือเปล่าเนาะ ว่าแล้วไปชมภาพความน่ารักของทั้งคู่กันเลยค่ะ